พี่น้องคะสวัสดีค่ะเหมยนะคะ มาพบพ้อกับสาวคำพลอยอีกแล้ว พี่น้องเอ๋ยสมการรอคอย หลายท่านหลายคนนะคะ บอกว่านี่แหละงัวงามคู่พี่น้องคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็อาอายสกุณาพรเสียงวิหกนั่นเองพี่น้องคะหลายท่านหลายคนนะคะคือต่างยินดีต่างรอสมการรอคอยเนาะพี่น้องเนาะในเรื่องเล่านี่เพราะว่าเห็นในช่วงอะไรก็คือ อุ๋งอิ๋งโทรหาน้องว่าอยู่ไสเป็นจังไดสบายดีบอแล้วทีนี้พี่น้องอาอายสกุณาพรไปเซอร์ไพรส์พี่อุ๋งอิ๋งอยู่หลังฮ้าน อยู่หลังเวทีเลย ทีนี้พี่น้องแฟนคลับแต่ละคนเพิ่นบอกว่า จะแม่นคือกัน จะแม่นลิงพ้อลิง จะแม่นเข้าขากัน แล้วแฟนคลับบอกว่านี่แหละเป็นงัวงามคู่คู่หนึ่งเลยสำหรับวงการหมอร้องหมอลำเพิ่นว่าพี่น้องคะโอ้โห แค่ได้ยินคำนี้อ่ะเรารู้สึกแบบว่า เออแฟนคลับเพิ่นบอกถึงในเรื่องเล่านี้แล้วกับแฟนคลับแต่ละคนนะคะ พี่น้องให้การตอบรับให้การสนใจในเรื่องราวนี้เยอะมาก แล้วทุกคนนะคะ พี่น้องที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงพากันถ่ายคลิปน้องลงโอ้โห เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยสำหรับไม่ว่าจะเป็นทางอุ๋งอิ๋ง หรือทางอาสุนพรนั่นเอง ที่ได้พอได้ถ่ายไม่เข้าได้เห็นกันนอกทางอันโลกออนไลน์นะพี่น้องเนี่ย เป็นโมเมนต์ที่แบบโอ๊ย กว่าจะได้แบบบังเอิญมาเจอกัน กว่าจะได้แบบมาพ้อกันนะมันอาจจะโอกาสยากแล้วเมื่อวานเนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานเป็นฤกษ์งามยามดีเลยก็ว่าได้ เพราะว่าทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามเป็นที่เดียวกันนั่นเองพี่น้องคะเพราะว่าสาวน้อยน่ะทำการแสดงอยู่ที่วาปีปทุม ส่วนเสียงวิหคนะคะทำการแสดงอยู่ที่อำเภอเมืองก็คือใกล้ๆกันพี่น้องคะแล้วทีนี้บอสนุเนาะยานุเนาะกับพาอีหลาอาอายสุนพรไปหาพี่สาวก็คืออุ๋งอิ๋งนะคะ อยู่หลังฮ้านเลยถือเป็นโมเมนต์ที่น่ารัก แล้วก็พี่สาวเนาะก็ไปหาอุ๋งอิ๋ง พี่สาวอุ๋งอิ๋งน่ะไปหาอาอยู่หลังฮ้านด้วยกันก็คือแบบซับกันไปนะพี่น้องค่ะ แล้วเป็นโมเมนต์ที่แบบว่าเออศิลปินแต่ละคนให้การตอบรับดีทั้งสองฝั่งเลย แฟนคลับเหมือนกันให้การตอบรับดีทั้งสองฝ่าย แล้วทีนี้พี่น้องทางแฟนคลับเสียงวิหคก็บอกว่าอุ้ยอุ๋งอิ๋งมาน่ารักแท้มางามแท้สิคอยซัพพอร์ตจะแม่นแบบว่าดูแววตาของน้องแบบมองอาอายทำไมดูอบอุ่นจังเลยลูก อะไรประมาณนี้ แล้วทีนี้พี่น้องคะฝั่ง FC น้องอุ๋งอิ๋งน้องก็มองอาอายแบบว่าโอ้ยอีหลาจะเป็นตาฮักเนาะพี่สาวน้องสาวเพิ่นมาเดี๋ยวจะคอยติดตามอาอายสกุณาพรเนาะนี่แหละผู้ที่สืบสานวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาในการร้องการลำเพิ่นว่าพี่น้องอันนี้คือเป็นคลิปเนาะตอนเจอกันพี่น้อง ดูหลายครั้งมากแล้วรู้สึกโอ้ยพี่น้องคะรู้สึกแบบปลื้มใจปลื้มใจในสายสัมพันธ์ในวงการหมอร้องหมอลำที่เพิ่นยังแบบว่าซัพพอร์ตซึ่งกันและกันให้กำลังใจกันและกันนะพี่น้องคะเนาะ อันนี้คือเป็นคลิป อ๋อ เป็นคลิปจากเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นยูทูบเนาะ เนี่ยเป็นโมเมนต์แบบที่น่ารักมากๆ พี่น้องคะเบิ่งเนี่ย พี่กับน้องเจอกันแล้วคือน้องรีบวิ่งไปหาพี่ พี่น้องคะด้วยความที่แบบว่าไม่ได้เจอกันนานปลาบปลื้มเนาะที่ได้เจอกันทั้งสองคนเนี่ย แล้วคือน้องสองคือคอหากันตลอดคุยกันตลอดเนี่ยค่ะพี่น้องแล้วสำคัญคืออุ๋งอิ๋งคือ entertain คือพูดคุยกับน้อง ไม่ให้น้องแบบเกิดอาการแบบอายเขินอายเนาะถือว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือแบบ entertain น้องในการแบบชวนคุยชวนพูด ชวนทำนั่นทำนี่ชวนพาฟ้อนสังสีนะพี่น้องหลากหลายเนาะอายก็คือตอนนี้เหมือนกับตอนเราดูน่ะเหมือนน้องยังเขินเขินอยู่เนาะว่าคนน่ะ กล้องเป็นสิบสิบกล้องมาจ้องมาจับเด็กอาจจะเขินแต่ว่าพี่อุ๋งอิ๋งก็คอยที่จะแบบว่ายังไงล่ะชวนน้องคุยชวนน้องเต้นน้องฟ้อนหนังเสียงเนาะพี่น้องเนาะแล้วทีนี้เปิดแฟนคลับเพื่อนบอกว่าพี่น้องสะดุดคอมเมนต์นี้เพิ่นบาง่วงง่ามคูครับ เป็นคู่ที่ดูแล้วเคมีเข้ากันสุดๆ ซิงเกิลเพลงคู่ต้องมาแล้วแหละคู่นี้ อุ๋งอิ๋งรัตนาพร vs อาอายสกุณาพรนี่แหละพี่น้องคะทีนี้แฟนคลับก็ต่างเรียกร้องกันบอกว่า จริงๆ อยากจะเห็นซิงเกิลของเด็กสองคนนี้ที่ร้องคู่กันจังเลย ว่าจะเป็นยังไงพี่น้องคะเหมือนกับว่าเด็กทั้งสองอ่ะมีความทะเล้นเหมือนกัน มีความดื้อความซนด้วยกัน แล้วคือ น้ำเสียงอ่ะ น้ำเสียงคือแบบโอ้ทั้งสองคือหลายคนจะรู้แล้วเนาะน้ำเสียงคือดีเลิศมากสำหรับในการร้องการล่ำการยังไงล่ะลูกทุ่งวาไรตี้อ่ะได้เนาะพี่น้องเนาะเนี่ยค่ะ เป็นภาพที่อบอุ่นมากดูแล้วน้ำตาไหลเลยน้องมาหาเอื้อยนี่ค่ะ ได้ยินว่าก่อนกลับที่จะเดินทางไปขอนแก่น อุ๋งอิ๋งเนาะก็ได้แวะดูเสียงหกด้วยเนาะก็ถือเพิ่นกระทายเพราะว่าเป็นทาง YouTube ทางเพจของ YouTube พ่อกับแม่น้องถ่ายลงให้ดูว่าเออเนี่ยก่อนกลับก็คือไปดูเสียงวิหก ก่อนจะเดินทางไปที่จังหวัดขอนแก่นโอ้โหพี่น้องคะเด็กทั้งสองมีความขยันสู้อดทนดีมากๆเลยหน้าเหมือนกันเลยเก่งเล็กพบเก่งใหญ่ สาวน้อยมหัศจรรย์ หน้าเหมือนกันเลยเพื่อนว่าพี่น้องน่ารักจังอุ๋งอิ๋งอาอาย อยากเห็นขึ้นเวทีคู่ค่ะ หลายท่านหลายคนบอกคุณเสียเดียวกันว่าอยากเห็นขึ้นเวทีคู่ เราก็ต้องรอดูด้วยพี่น้องเนาะว่าจะเป็นยังไง นี่เป็นตัวสลับดาวเด่นของวงหมอลำชื่อดังที่ประดับวงการทุกวันนี้ของทั้งคู่นี้ โอ้โห พี่น้อง แล้วทางสาวน้อยนะคนถ่ายคลิปออกมาได้เยอะมาก ใครอยากดูซ้ำไปไล่ดูได้เลยพี่น้องคะไปไล่เบิ่งเนี่ยเลยว่าหลายแห้งสำหรับแต่ละคลิปแต่ละช่วงไม่ว่าจะเป็นทางทีมงานเสียงวิหกหรือทีมงานสาวน้อยก็คือเพิ่นถ่ายคลิปออกมาให้เขาได้เห็นกันหลายมุมมองพี่น้องคะก็สามารถไปไล่ดูได้เนาะทั้งแอปดำแอปฟ้า แอปแดงไปดูได้เลย อันนี้คือเป็นโมเมนต์อีกกล้องหนึ่งอีกทางหนึ่งนะคะที่ นี่ค่ะ อายสกุณาพรกับอุ๋งอิ๋งเนาะเนี่ยได้เจอกันเป็นโมเมนต์ที่สุดๆ พี่น้องคะ เนี่ยชอบแบบมักมุมนี้แฮง ชอบรูปนี้มากที่พี่กับน้องแบบกอดกันนะคะ พี่น้องคะ เป็นโมเมนต์ที่แบบโอ้ยอบอุ่นมาก แล้วพี่น้องคะสังเกตเบิ่งแววตาอุ๋งอิ๋งที่มองอาอายสกุณาพร มันสื่อได้หลายอย่างแฮง แบบความห่วงใยอบอุ่นเอ็นดูอีหล่าได้โตน้องเนี่ย เป็นโมเมนต์ที่แบบโอ้โห อธิบายแบบได้ยากแฮงสำหรับโมเมนต์นี้ก็คือไม่ได้เห็นกันง่ายๆ นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย ออนซอนแฮงพี่น้องคะ แล้วทีนี้แฟนคลับบอกว่า โอ้ยวันนี้มีความสุขมาก เห็นเด็กทั้งสองเขารักกันอยู่ด้วยกันเก่ง เก่งมาก และแล้วก็ได้เจอกันอาอายอุ๋งอิ๋ง บางคนว่า ตาฮักทั้งคู่เลย พี่อุ๋งอิ๋งคือไอดอลของน้องอาอายสกุณาพร อยากเห็นทั้งสองขึ้นเวทีด้วยกันจังคงสนุกและเฮฮา เนี่ยแหละ และเมื่อวานแฟนคลับอีกท่านบอกว่า เอามาร้องคู่กันแหน่ บัตร 1,000 กะสิซื้อ เพิ่นว่าพี่น้องคะ โอ้ยเป็นจั่งใดล่ะ FC พร้อมซัพพอร์ต พร้อมทุ่มทุนทุ่มเท เพราะอยากเห็นเด็กสองคนนี้พี่น้อง ถ้าใครอยากเห็นก็สามารถคอมเมนต์ดูได้ว่าใครอยากเห็นเด็กสองคนนี้อยู่บนเวทีไหนเวทีหนึ่งไหมเนาะ ว่าจะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นต้องแบบว่า ยังไงล่ะพี่น้องคะ ต้องสมการรอคอย ต้องอลังการ ต้องแบบว่าม่วนซื่นแน่นอนเลย ก็ต้องท่าเบิง ถ้ามีกลุ่มปิดนะพี่น้องคะ สาวคำพลอยผู้หนึ่งนะสิเข้าไปเบิงเลยว่าเป็นยังไง ความม่วน ความมัน ความแบบเอนเตอร์เทนทั้งสองคนสิเป็นจั่งใด ก็ต้องรอชมตอนต่อไปนะพี่น้องเนาะ นี่แหละ วันนี้ก็เป็นถึงเรื่องราวที่น่ารักสำหรับอาอายสกุณาพรเนาะ ไปขึ้นไปเซอร์ไพรส์พี่อุ๋งอิ๋ง แล้วก็พร้อมกับพี่อุ๋งอิ๋งก็ไปเซอร์ไพรส์น้องเหมือนกัน แต่ว่าบังเอิญบังเอิญน้องมาเซอร์ไพรส์พี่ก่อนพี่น้อง นี่แหละถึงเรื่องราวความน่ารักที่แบบว่าเกิดขึ้นภายในเมื่อคืนเนาะ ที่จังหวัดมหาสารคามที่ได้ไปทำการแสดงใกล้เคียงกัน ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยสำหรับวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะ จะมาอัปเดตข่าวๆ เรื่องราวหมอลองหมอลำอีกครั้งหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ